โอ้ยพี่เอ็มเดี๋ยวก่อน
ยังไง
หนูปวดท้องมากเลยอ่ะหุย
เอาเป็นว่าไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้ประกันกลุ่มไทยสมุทรอะเรามีในเรื่องของความคุ้มครองทั้งสุขภาพ แล้วก็มีค่ารักษาพยาบาลให้ด้วย
เฮ้ยแต่ว่าหนูลืมเอาบัตรมาว่ะพี่เอ็ม
อันนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าตอนนี้ ประกันกลุ่มของไทยสมุทรอะสามารถโชว์แค่บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นก็สามารถเข้ารับการรักษาได้แล้ว
จริงดิ
และอีกหนึ่งช่องทางเลย เป็นบริการใหม่ล่าสุด Line Ocean Connect ส่วนในเรื่องของประกันกลุ่มไทยสมุทรจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามีกูรูมาให้ความรู้ในเรื่องนี้กันจ้า ไปเลยจ้า
สำหรับประโยชน์ที่ลูกจ้างจะได้รับจากการทำประกันกลุ่มมีดังนี้ ข้อแรกค่ะ ได้รับความคุ้มครองจากบริษัทประกัน เป็นหลักประกันที่มั่นคง ข้อ 2 ค่ะ ได้รับความคุ้มครองจากแผนประกันที่นายจ้างเลือกให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประกันชีวิต การประกันสุขภาพ หรือการประกันอุบัติเหตุ ข้อ 3 ลดภาระค่าใช้จ่ายทำให้ลูกจ้างไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น ข้อ 4 ช่วยให้ลูกจ้างตัดสินใจเข้ารับการรักษาพยาบาลได้รวดเร็วขึ้น หากไม่มีประกันกลุ่ม ลูกจ้างจะต้องออกค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเอง ข้อ 5 สร้างความอุ่นใจให้กับครอบครัวค่ะ และนี่คือประโยชน์ที่ได้รับจากการทำประกันกลุ่ม อย่าลืมติดตามสาระดีๆได้ในตอนต่อไปนะคะ
และใครที่ชอบคลิปเราอย่าลืมติดตามเราในคลิปถัดไปนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์
กระแช่
กด subscribe
และกดกระดิ่งเพื่อดูคลิปวิดีโอใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย